สาหร่ายจามันนี่กินกับอะไรก็อร่อยจริงๆแต่ว่าของที่บ้านจะหมดแล้วอ่ะตอนนี้มีโปรซื้อ2แถม1ด้วยเดี๋ยวรีบไปกดเพิ่มดีกว่า เอายังไงดีอ่ะนายทำไมเราต้องโดนเล y off ตอนนี้ด้วยอ่ะไหนจะค่ารถค่าบ้านอีกอ่ะ
เงินชดเชยที่ได้มาก็น่าจะผ่อนได้อีกสักระยะหนึ่งนะอีฟ
มันจะอยู่ได้จริงๆหรอ แต่ถึงยังไงอ่ะเราก็ต้องรีบหางานนะไม่งั้นน่ะโดนยึดหมดแน่ๆเลย
จะไปหางานที่ไหนทำวะ ช่วงนี้ก็มีแต่รถคนทั้งนั้น
ฮัลโหลแม่มีอะไรหรือเปล่าคะ
อีฟกลับมาหาแม่หน่อย แม่ไม่ค่อยสบายอ่ะ
แม่เป็นอะไรมากไหมอ่ะไปหาหมอหรือยัง
ไปมาแล้วลูก แต่หมอบอกว่าต้องพักหลายวัน
ได้ค่ะแม่เดี๋ยวอีฟรีบกลับไปนะคะ นายเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเยี่ยมแม่กันนะแม่อีฟไม่สบายอ่ะ
อีฟไปคนเดียวได้ไหมอ่ะคือนายไม่กล้าไปอ่ะอีฟ
ไม่ได้ยังไงก็ต้องไปนี่แม่อีฟไม่สบายทั้งคนนะนาย
นายขอได้ไหมอีฟนายไม่กล้าไปจริงๆอ่ะ
แม่แฟนไม่สบายทั้งคนอ่ะจะไม่ไปเนี่ยนะ
ก็ได้ นายยอมไปก็ได้อีฟ
ขอบคุณนะงั้นเดี๋ยวอีฟไปจัดเสื้อผ้าก่อน แม่อีฟมาแล้วค่ะ
ตั้งแต่วันที่ความดันขึ้นจนเป็นลมไป แม่ก็ไม่ได้ออกไปไหนอีกเลย
แล้วที่สำนักล่ะแม่
ก็ไม่ได้ไปแล้วเหมือนกัน เข้าส่งแต่ละทีใช้พลังงานเยอะเหลือเกินทำไม่ไหวแล้ว
แต่เลิกก็ดีเหมือนกันนะแม่เมื่อก่อนเวลาเพื่อนถามว่าแม่ทำงานอะไรหนูไม่ค่อยกล้าตอบเลยว่าแม่เป็นร่างทรงอ่ะ
แกจะมารังเกียจอาชีพนี้ได้ยังไง รู้ไหมที่แกมีเงินมีบ้านหลังใหญ่ เรียนจบก็เพราะอาชีพนี้ของแม่นี่แหละ
โอเคโอเคยอมก็ได้แม่ที่หนูโตมาได้ก็เพราะว่างานร่างทรงของแม่แต่ว่าตอนนี้ร่างกายแม่ไม่ไหวแล้วไงมันก็ต้องหยุดไหมล่ะ
จะหยุดทำไม แกก็ทำต่อสิ
โอ้ยไม่เอาอ่ะแม่หนูทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ไม่มีญาณไม่มีเซนส์สื่อสารอะไรไม่ได้เลย
ไม่ใช่แค่แกที่ไม่มี ฉันก็ไม่มี
อ้าว แม่จะไม่มีได้ยังไง
<laughs> นี่อย่าบอกนะว่าแกเชื่อมาตลอดว่าฉันสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้
แล้วแม่ทำยังไงอะ
<laughs> ก็แค่ทำท่าเหมือนมีผีมาเข้าร่าง แค่นั้นแหละไม่เห็นต้องคิดอะไรเยอะเลย
เล่นละครอย่างเงี้ยเหรอแม่ หนูจะทำได้เหรอ
แกก็แค่พูดมั่วๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตามน้ำได้เอง ขอแค่อย่าตื่นเต้นก็พอ
นายคิดยังไงกับเรื่องที่แม่พูดอะ
ตอนแรกนายก็กลัวนะคิดว่าแม่จะมีของจริงแต่พอมาวันเนี้ยรู้แล้วว่าแม่แค่หลอกคนเฉยๆนายก็เลิกกลัวแล้ว
ถึงทำร่างทรงมันจะได้เงินเยอะก็จริงนะ แต่อีฟก็ไม่รู้ว่าจะทำไหวหรือเปล่า
ถึงยังไงกลับไปหางานทำเหมือนเดิมก็ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่า อย่าลืมนะอีฟว่าเราจะต้องจ่ายค่างวดรถถึงจะผ่อนบ้านอีก
อืม ลองดูก็ได้
นี่แม่หมออีฟครับเป็นลูกสาวของแม่หมอพา
อยากให้ข้าช่วยเรื่องอะไร
ลูกชายฉันหายไปหลายวันแล้วค่ะช่วยตามไปกลับบ้านที
แม่ครับ ผมหนาว หนาวมาก ผมอยากกลับบ้านกับแม่
นิวแกอยู่ไหนทำไมเป็นแบบนี้ล่ะกลับบ้านเราสิลูก
ผมอยู่ในน้ำ ผมหนาวมากครับแม่ ช่วยผมด้วย
นิว นิวลูก นิว รอแม่แป๊บนึงนะแม่จะไปหาแกเอง
เหมือนจริงมากเลยอีฟนี่เราไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าอีฟเล่นละครเก่งขนาดเนี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เก่งมาก
เจอแล้วฉันเจอลูกฉันแล้วทำไมหมอ ลูกฉันจมน้ำมาหลายวันแล้ว ตำรวจเพิ่งเจอร่างแล้วก็เพิ่งโทรมาบอก นี่ฉันก็กำลังจะไปรับร่างเลยแวะมาบอกแม่หมอก่อนขอบคุณแม่หมอมากนะคะที่บอกให้ฉันรู้
มีอะไรให้ข้าช่วยเหรอ
ช่วยหนูด้วยนะคะท่าน ไม่รู้ทำไมหนูฝันซ้ำๆว่าแฟนหนูยืนอยู่ริมถนนทุกคืน ทั้งที่เขาก็มอเตอร์ไซค์ล้มเสียไปตั้งแต่3 ปีที่แล้วแล้วค่ะ
เขายังไม่ไปไหน เพราะว่ามีบางอย่างตกอยู่ที่ริมทาง แถวแถวเสาด้านหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
อีฟวันนี้มีคนมาให้เข้าทรงเยอะเลยนะเหนื่อยไหมอ่ะ แค่พูดมั่วๆแต่ดันเป็นจริงซะได้ เก่งจริงๆเลยนะเนี่ย อีฟ อีฟ
ฉันไม่ใช่อีฟแกอยากลองดีกับฉันใช่ไหม เอ้า นายเป็นไรอ่ะ ทำไมถอยไปไกลขนาดนั้น
นี่ อีฟใช่ไหม ใช่อีฟใช่ไหม
ก็ต้องอีฟสิ จะเป็นใครเล่า เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
นุ่น ฉันเจอแหวนของอามแล้วอ่ะ
แกเจอของที่อาร์มอยากให้แล้ว ต่อไปนี้อาร์มคงไปสู่สุคติแล้วแหละ
ร่างทรงแม่ชบาเป็นคนเดียวเลยนะ ที่ทำให้แฟนฉันไปสบายได้อ่ะ